สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Arma สาม Altis Life นะคะ วันนี้เซิร์ฟมีกิจกรรมนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะ
ตามจริงมีล้านหนึ่ง กดออกมาเจ็ดแสนตายเงินหายเรียบเลย
โอ้ยน่าสงสาร นี่นะคะ ไม่มีแมปเลย ให้ให้ผู้เล่นใหม่เขาพาไป นายทำอาชีพอะไร
อาชีพเหรอ
ใช่
เก็บแอปเปิล
โอ้ย
User left your channel.
แถวแถวนี้มันมีแบงค์ไหม แถวนี้แถวนี้มันมีแบงค์ปะ
ไม่อ่ะ ไม่ ต้องต้องต้องกลับไป
ขอขอซื้อเสื้อแป๊บ
ที่ซื้อรถอะ car shop นี่ garage เสื้อไม่ได้อยู่ตรงนี้
<laughs> กูให้มึงพาไปซื้อ
จะซื้อเสื้อใช่ป่ะ
ใช่ใช่
งั้นตามมา
ต่างคนต่างต่างสื่อสารกันไม่เข้าใจ เอ้ยลงมารับด้วย นายมานี่หน่อย
ลงไปซื้อกระเป๋า
ไม่ไม่มานี่หน่อยนาย พาไป เอ ที เอ็ม หน่อย เอ ที เอ็ม พาไป เอ ที เอ็ม หน่อยค่ะ
ครับ
ได้มาสักล้านหนึ่งจะไปทำกิจกรรมโอ้
พี่ลงผมมา
นายนายอยู่เฉยๆก่อน
เกิดอะไรขึ้นผมวะ
นายนายเก็บตังค์
ทำไม
เราให้
อะไรอ่ะ
เก็บเก็บเดี๋ยวหายล้านหนึ่ง
ทำไมเธอมีตังค์เยอะยัง
เออเราให้นาย นายอุตส่าห์พาเราไป
เธอมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
มีไม่เท่าไหร่หรอก แต่เราอยากให้นายช่วยเหลือเราไง
ครับ
เก็บซะเดี๋ยวเดี๋ยวตายนะร่วงหมดเลยนะ โอเคเราไปแล้ว ขอบคุณมาก
ครับ
สวยและยังใจดีอีก ไปกิจกรรมปะ
อ๋อจะออกไปยิงสามแยกครับผม
อ้าวนึกว่าไปกิจกรรม โอเค โอเค ไปแล้ว
เขามีกิจกรรมเขามีกิจกรรมอะไรอ่ะ
เนี่ยลองไปดิ เราก็ไม่รู้อ่ะ เขาไปดวลอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ ดีพีสิบดีพีสิบไปปะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ไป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 
นายนายมีฮอไหม เรา มันไกลมากเลยอะรถเบิกไม่ได้อ้าโห แลมโบเลยอะ โอ้โห โหยนายรวยอ่ะ
ไม่รวยไม่รวยรถผมเช่ามา
<laughs>
เราจะรอดปะเนี่ยเขายิงกัน เละเทะเลยเราสามแยก
พอไปโอ้ลัมโบ
จอดตรงเรือนี่เขาต้องไปเกาะไปเกาะเกาะกลางแล้วเนี่ยต้องเอาเรือไปฮะ
ใช่ใช่
แอดครับต้องไปไปไปที่เกาะครับ
เอ่อตอนนี้เรามาที่ ดี พี สิบก่อนค่ะเรามารวมตัวกันตรงตรงเคาน์เตอร์เลยอะเคาน์เตอร์กลางเมืองที่เขียนว่า ดี พี สิบอะ
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห
เอาโอเคอธิบายกติกาอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เพิ่งมา คือเราจะเจอกันที่ ดี พี สิบ เดี๋ยวทุ่มสิบห้าแอดจะไปแจกเงินเข้าร่วมกิจกรรมคนละห้าแสน หลังจากนั้น พอมีคำว่าสตาร์ท ให้ทุกคนวิ่งไปขับเรือที่จอดอยู่ตรงท่าเรือ ดี พี สิบ อะค่ะมันจะเดี๋ยวแอดจะเสกเรือไว้ให้เยอะๆขับเรือออกไปตอนขับเรือเนี่ยระวังเพราะว่าบางคนตายตั้งแต่ออกสตาร์ท
โอ้ดูคนเข้าร่วมกิจกรรม
อาชีพบิ๊กบอยไม่เจอ
ตอนนี้รอแอดมินเขาแจกเงินแล้วก็
เอารถกับแอด
เดี๋ยวไปขับ
เอาอะไรบ้างแอด
ขับ
ไม่ไม่ไม่
เรือไปที่เกาะ
จริงๆอ่ะพวกคุณต้องมา
แล้วก็ยิงกัน
มันต้องถอดของ
ใครเหลือคนสุดท้ายก็
เราให้ไป survivor ไปหาของบนฝั่งอย่างเดียวโอเคปะ
ชนะ
ไปไปไปหาของบนเกาะอย่างเดียว
หมอหมอถอยหน่อยครับ
ถาม
หมอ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 ถอยหน่อยดิครับฮัลโหลฮัลโหล
หมอก็ออกไม่ได้เหมือนกัน
อัปเตอร์ช็อค
ขานออก
คนละห้าแสนแล้วครับฮัลโหล
นี่ตอนนี้เราไปตรงท่าเรือแล้วนะคะ ได้รับเงินเรียบร้อย
อะไรแบบแตกตื่นกันมากเลย
สวัสดีเอ็นเอ็น
ผม
จะฆ่าตัวตายแล้ว
ว่าไง
คะ
ดึงผมหน่อย
ไม่ว่าอีกคนหนึ่ง
ใครเรียกอ่ะ กูงงไปหมด
ยังยังดึงคุณคุณอะไรแซ่ๆนี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย
โหลแอด
อย่ายิงเรานะ
แอดครับ
อ้าวคุณออกัส
ผมจะไม่ยิงคุณนะจับจ้าเอาคุณไปถ่วงน้ำโอเคเปล่า
โอ้โหยยิงให้ตายยังดีกว่า
เฮ้ยเอ็งผมคุกกี้จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ก็เปลี่ยนชื่อ
ไปที่เกต
คนที่ได้เจ็ตสกีแล้ว
อะไรนะครับ
หน่อยนะเดี๋ยวแอดจะเสกตรงเนี้ย
ขอยืมตัวหน่อยยืมตัวหน่อย
เอา
รักษาตัวอย่าให้ตายนะคะ
โดนจับ พี ดับเบิลยู ซี โดนรังแก พี ดับเบิลยู ซี โดนรังแก ตำรวจรังแกผม
ทวงเลยทวงเลยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ได้ตังค์แล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวรอ
ตรงไหนกันแน่วะเนี่ย
อย่าเพิ่งออกไปไกลนะคะอย่าเพิ่งออกไปไกลนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
ขึ้นเลย
ทำไมทำไมผมตกน้
เฮ้ยมันโดมันโดเรือไปแล้ว
โอ้ยไม่ทัน
ขึ้นมาดีไหมขึ้นมาได้ไหมคะ
เอ้ย
แอดดึงให้หน่อยครับ
นี่ได้แล้ว
ขึ้นเลยครับผม
ดึงแม่ได้
ได้แล้ว
อย่าอย่าขับชนกันอย่าขับชนกันค่อยๆไป
แอดมิน
ค่ะ
เล่นเป็นรถบ๊อบเลยอ่ะโอ้โห
ช่วยผมด้วย
แบบไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครชน ใครชนวะ โอ้ย ใครชนอ่ะโอ้ยขับยากมาก
อะไรครับผมใครนะ
โอ้
เดี๋ยวจะโหวตเดย์ให้นะใครใส่ night vision อยู่
เย้
ำตาบอด
โอ้ย
ตาบอด
ชอบชอบ โอ้ย
ฮะได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้วครับมีคนมาส่ง
โอ้ยกลัวชนมากเลย โอ้โหดูเรือดิ ตอนนี้รอพร้อมคนพร้อม
ไปไป
นี่รออยู่นะคะ รอแอดมินบอกเริ่ม
อ้าว N N N
อ้าวอ้อยรู้ได้ไง
อยู่แกถามเบาฮัลโหลอยู่แก๊งด้วยกันเบา
ใจดีชุบให้นะแต่พอสตาร์ทปุ๊บไม่ชุบให้
เฮ้ย
แล้ว
โอ้ย โอ้
อยู่เบา
แต่ตำรวจตาย
ไปไป
ไปเป็นเซต
อยู่ดีดีดีกว่าครับเชื่อผม
ไม่ไม่ผมผม
โอ้ยใครใครชนน่ะ
ใครมาชนเรือเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยกี่อย่างนี้
ไหมโอเค
วันตาแดง
บอสบอสบอสชนนะ
เอ้าใครเอาไปอ่ะ เรือไปแล้ว
นั่นนั่นนั่นไปขี่ไปขี่ทางนั้นน่ะลำเนี้ย
รถรถอะไรคะ
ขอดไปครับ
ให้เขาขับไปด้วยดิ
ใครเอาไปอ่ะ เรือไปไกลแล้วอ่ะ
ไปบอกแอดอ่ะ
ผมจะเกิดยังไงดีเนี่ย จมอยู่ในเรือเนี่ย
แอดให้เขานั่งไปด้วยดิฮัลโหล
ใช่ไหมไอชื่ออะไรวะ
แอดไอ้รีเทิร์นให้เขานั่งไปด้วยดิ
มันตายอยู่ในเรือดิ
ใครเอาเรือไปไม่รู้อ่ะ
เลยเดี๋ยวไปรับ
ได้อยู่แล้วนอกเรือนั่นแหละ
เรืออยู่ในน้ำอ่ะ
เฮ้ย
นาโนฮะตายแล้ว
เดี๋ยวแก๊งให้
ไม่เรือเรือ
เร็วมากใครวะ เห็นชื่อด้วย
อ่ะ
แต่ละคน เอ้ยอย่าชน
จะเริ่มแล้วค่ะ เอาไซส์เกิดไหม
นี่ก็มาชนอะไรกูนักหนาเนี่ย
ครับผม
มีกดเข้าแก๊งด้วยนะ
อย่าชน
เจอแล้ว
นี่ก็ชนกูอยู่ได้นะพวกนี้
อ่ะเอฟพวกคุณทุกคนจะต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะกลาง
เกาะนี้นะคะ
อยู่ตรงข้ามกับวีโอเซนะคะเห็นปะที่ที่มันยาวๆเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะนั้นแล้วพอไปถึงเกาะเนี่ยเรือเทียบท่าปุ๊บคุณต้องวิ่งหาของ จากนั้นยิงทุกคนที่อยู่บนเกาะให้ตัวคุณเองรอดเราเอาคนที่รอดสามคนสุดท้ายรับคนละ ห้าเอ็ม
เราคงไม่ได้กับเขา
คือว่าเวลายิงอ่ะยิงให้หมดเลยนะคะยกยกเว้นเมอร์ซีคุณยิงทุกคนที่แข่งกับคุณอ่ะให้หมดเลยแล้วให้เหลือตัวคุณเป็นคนสุดท้ายเวลาแอดนับรางวัลคนที่รอดคนสุดท้ายจะเป็นที่หนึ่งคนที่ตายก่อนหน้านั้นอีกสองคนจะเป็นที่สองกับที่สามโอเคไหมเอาพร้อม
พร้อม
สตาร์ทแล้วค่อยออกตัว
พร้อมแล้วนะ
โอเคนะ
จะเริ่มแล้ว
มาที่นี่อะไรเนี่ย
ไม่สตาร์ทเลยไปแล้วแอดมีคนไปแล้ว
ยังยังเอาไปใครมามาโดบตายซะมาโดบตายตาย
ไปยังไม่ได้เปิดวาร์ปให้เลย
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
พูดแหลก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว มันไม่ถึงมันมันไปกันเร็วจัง ไปกันเร็วมากเลยนะ ก่อนจะไปถึงเขาก็มีปืนกันหมดแล้วอะ ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาไปเอาไปเป็นหน้าไปเอาเป็นหน้าไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปหน้าไป เฮ้ยก็ไม่ยิงคนข้างบนเนี่ยมาแล้วมาแล้วไป ได้ยิงมันได้
แม็กหมด
แพนด้า
ยังยังยังยิงตัวนึงแม็กถูกแล้ว
ยังไม่รอดยัง ยังรอดอยู่
โอ้
โหปืนมีอยู่สี่ลูก ก่อนคนชุดดำยิงได้หรือเปล่าอ่ะ
ขอหน่อยค่ะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยยินใครเนี่ย
นิกนิก
ถ้าเกิดคุณเจอมือ หามาได้
เอ้า
อย่ายิงเลยอย่ายิงเลยอย่ายิงเลย
ยิงมือด้วย
อย่ายิงมืออย่ายิงมืออย่ายิงมือ
เอ้ยเข้ามาแล้ว
อย่ายิงมืออย่ายิงมือยิงกันเองอย่ายิงมือ
นายอย่าอย่า อย่ายิง อย่ายิงอย่ายิง
แพนด้าไหวไหมแพนด้า
อย่ายิงกว่ามืออย่ายิงกว่ามือยิงกันเอง
ไม่มั่นใจแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีกระสุน
นายอย่ายิงเรา
เราอยากได้กระสุนใช่ไหม
อ๋อพอดีเพิ่งยิงผมไปครับ
ดูมัน เรายังไม่มีอะไรเลยนะอย่ายิงเรา
ใครเนี่ย
ใช้แว่นไปสายตาจะดีขึ้นดีมาก
ชื่ออะไร
ชื่อนิกค่ะ
ชื่ออะไรด้านจากเราไป
ชื่อนิกค่ะนิกนิก
ใช้ไม่
นายเราไม่ยิงนายอ่ะแต่เราขอวิ่งคนอื่นก่อนนะ
อย่าพี่ยิงกับพี่ขอเพื่อนขอเพื่อน
เขาบอกเขาแพ้คุณนะคุณนัตตี้
เพิ่งมาอยู่ค่ะ
เอ้ยพี่โมสู้ๆ
เขาเพิ่งชวนเข้า
มีกระสุนสองสามนัดอะ
โอเคโอเคโอเค
ใจเหลือเกิน
เอาที่ เอ ที วี เอ ที วี เอ ที วี
ไอ้ชิคเก้น
อ้าว โอ๊ยไอ้เลว
การเกมมิ่ง
นี่นะคะตอนนี้กำลังจะไป ดี พี สิบ
มาแล้ว
เป็นโล่เหรอ
ยิงยิงยิง
อ้าวคุณออกัส
เป็นโล่ดิ
ไม่มีปืนตั้งสามคนอ่ะตำรวจ
ไม่ไม่เข้าชิงเหรอ เฮ้ยอย่า
ผมแอบดูอยู่ในหุ่นยนต์นะแอดอย่าอย่าต่อยหุ่นยนต์นะ
เฮ้ยอย่า ทำไมทำแบบนี้
ไปลองมาดูเจเนี่ยต้องเดินไปหาคิด
ตำรวจอยู่สี่คนกำลังโมเนียเลย
ช่วยหน่อยครับ
ทำอะไรมา
ไปอยู่ใกล้เขาทำไมล่ะนะ เดี๋ยวก็โดนยิงเนี่ย
ครับผมหักอ่ะ
เรียบร้อยไอ้เบลยิงกันเอง
ไม่มี first aid อ่ะ
ไม่ได้เขาจะล็อกเพื่อน
นี่ค่ะตอนนี้กำลังรอรอบสองอยู่ โอ้ รอบสองให้เป็นคู่แต่ว่าไม่มีคู่ โอ้โหมึงอยู่บนหัวกูเลยเหรอ สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮ้ยอะไรหน้าหม้ออีกแล้วเนี่ย
อะไรไม่ได้หน้าหม้อ
อะไรโซเมเดสอะไรเนี่ยฮะ อี
จะวิ่งกันทำไมเนี่ย ใครยกคอ
ในสี่เหลี่ยมน่ะในในสีเขียวน่ะ
เฮ้ยเอาขึ้นไป
เดี๋ยวจะโดน
ตนเป็นลิงเลยเดี๋ยวจับเชือดให้หมดเนี่ย
จับกูกระด้งชัด
เอาชุดไปเก็บ
เดี๋ยวไปกลับเลย
เขาไป เพราะว่าเขาขับอะไรไม่รู้ขับรถ
หมอครับหมอ
พี่เคอ้างเอาจริงว่ะ
ไปเป็นคู่นะคะ ไปเป็นคู่นะ
หนีได้เพื่อนแล้ว ได้อ้อย
เอาค่ะพี่บอยเรียกหมอ
User left your channel.
นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้ว รอบที่สอง มากับอ้อย
ตรงเนี้ยจากตรงนี้ไปเกาะกลางที่อยู่ตรงข้าม
โอ๊ย Ready
User left your channel.
มาร์คบ้าน
มาแล้วใช่เปล่า
บ้านเหรอ
เออบ้านเดี๋ยวเรา
เอาของคืนแล้วของคืนแล้ว
ไปเลย
ตายแล้วโอ้ยแหล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พิเศษนะคะรางวัลพิเศษก็คือเจ็ตสกีลำไหนที่ไปถึงเกาะก่อน
บ้านเป็นแอด
User left your channel.
เป็นสิวด้วย เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเกาะข้างหน้าเห็นใช่ปะ
ทำไม่ได้ในฐานะ
โอ๊ยตรงนี้คนมันเยอะอะโอ๊ยโอ๊ยกระตุก
บอกแล้วนะน่ะขำน้ำตาไหลเลยเราขำตั้งแต่ที่เบียดเอาเจ็ตสกีเบียดกันเมื่อกี้เนี้ย
User left
อ้าวอ้อยตายแล้ว
จบแล้วออยจบแล้ว
User joined your channel.
แต่ว่าคน
User left your channel. User left your channel. User left
โอ๊ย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 
เรามีแฟนไหม
ตายเลย เห็นไหมคะหลังจากจบกิจกรรมตายมาที่ในเซิร์ฟ นี่นะคะตอนนี้จะทำการซื้อรถแล้วซื้อลัมโบซื้อแล้ว นี่ รถเรา อ่าลัมโบพี่ใครอย่าชนกูตอนนี้นะ ร้องไห้จริงๆด้วย ทำไมวะ แล้วดูใครเอามาจอดไว้เนี่ย เก็บแล้วเก็บแล้ว ตอนนี้ไม่สามารถแจกเงินใครได้แล้วซื้อรถไปแล้วนะทุกคนห้ามมาขอเงินแล้ว โอเคนะ นี่รถเรา ก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
Call that ballin', doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back cause I'm coming through with my whole team. They coming too, that's real.